ครับผมก็สวัสดีครับก็พบกับผมอีกแล้วนะครับผมนะจากร้าน Numusic อีกเช่นเคยนะครับผมนะก็วันนี้นะครับผมมีสินค้ามาแนะนำกันนะครับผมนะวันนี้ก็จะเป็นนี่เลยนะครับผม ก็จะเป็น ตัวนี้จะเป็นปิกอัพนะครับผมนะปิกอัพแบบคาดนะครับผมนะก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่มีกีตาร์โปร่งนะครับผมกีตาร์โปร่งธรรมดาแล้วอยาก แปลงเป็นไฟฟ้านะครับแบบไม่ต้องเจาะก็นี่เลยนะครับผมนะ ก็ใช้งานง่ายเลยนะครับผมนะก็เจ้าตัวนี้นะเพียงแค่คาดปิกอัพตัวนี้นะครับผมนะไว้ที่ตรงรู sound-hole นะครับผมนะตรงกีตาร์แบบนี้เลยนะครับผมนะแล้วก็เอาตัวนี้นะครับผมนะไปเก็บไปเหน็บกับพวกสายสะพายนะครับผมนะนี่ต่อง่ายนะครับผมนะมีต่อออกแจ็คนะครับผมแล้วก็เจ้าตัวรุ่นนี้มีไมค์ให้ด้วยนะครับผมนะไมค์มีปกเสื้อนะครับ นี่ก็เจ้าตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น QH6B นะครับผมนะนี่มีปรับ volume 1 volume 2ให้ด้วยนะครับผม นี่ นะครับคุ้มค่าเลยนะครับผมนะก็ถ้าไหนสนใจนะครับสามารถติดต่อ inbox มาได้เลยนะครับผมนะหรือท่านใดสะดวกก็เดินทางมาซื้อที่ร้านได้เลยนะครับผมนะก็เจ้าตัวนี้นะครับผมนะก็จะอยู่ที่ราคา 990 บาทเท่านั้นนะครับผมนะท่านไหนสนใจนะครับสามารถติดต่อ inbox มาได้เลยนะครับผมนะหรืออยากจะเดินทางมาซื้อที่ร้านก็ได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมนะก็ขอฝากกันไว้ด้วยนะครับผมนะปิกอัพกีตาร์โปร่งแบบคาดนะครับผมนะ โอเคนะครับผมนะก็ไว้เจอกันใหม่นะครับ